ກິນຈົນວ່າລືມຕາວ່າໄງ.
ຫວານໆ ນີ້ບໍ່ໄດ້ສົ້ມຈັກເທື່ອ ໂຄດຫວານເລີຍ. ບ້ານຈະເອີ້ນໝາກຫຍັງນີ້? ບ້ານກໍເອີ້ນ ຄໍໄດໂນເສົາ ຄໍແດ້ ຄໍແດ້ ຄໍແດ້.
ບ້ານເຂົາເອີ້ນຄໍແຂ ຄໍແຂ ຄໍແຂເລີຍ. ໂອ້ ມັນສົ້ມຈົນແສບລີ້ນເນາະ. ເຜັດຫຼືສົ້ມວ່າເຮັດໃຫ້ແສບລີ້? ເຄັມ ເຄັມ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງ SIT CHANNEL ຄືເກົ່າເນາະ. ເຊິ່ງຕອນນີ້ເຮົາກະອອກມາຕະຫຼາດບ້ານໜອງຫອຍ ເຮົາຊິເຂົ້າໄປຊື້ໝາກໄມ້ ມັນຊິເປັນໝາກຫຍັງຫວະ? ໝາກໄຟ ຫຼືວ່າໝາກຄໍແລດເນາະ ເຂົາເອີ້ນ. ໄປ ເຮົາກໍມາກັບຕາກ້ອງເຮົາ ໄປ. ລົດເຮົາ ໝາກແບບແຊບໆນະ ເອົາລົດເຂົ້າມາກ່ອນ. ປະຕິກິລິຍາເຂົາຊິຮູ້ສຶກແບບໃດເນາະ ເຫັນເຮົາແບບວ່າບໍ່ໄດ້ນອນມາປະມານ 10 ວັນ ບໍ່ໄດ້ນອນ. ເຮົາເປັນຜູ້ບ່າວຫຼິ້ນເກມ ຫຼິ້ນເກມ ຫຼິ້ນເກມ. ໄປ ລົດໄປກ່ອນ. ໄປ ເຂົ້າໄປ ທີ່ໄທ ຂອງໄທເຂົາຂາຍ. ນີ້ໆ ແມ່ນບໍ່?
ຍັງ
ໝາກຫຍັງ?
ໝາກສົ້ມ.
ແມ່ນແຫຼະ ຕົວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ມັດໜຶ່ງ 2000.
ເອົາມັດໜຶ່ງກ່ອນ.
ເອົາມັດໜຶ່ງກ່ອນເນາະ.
ເອົາໜ້ອຍແທ້.
ເອົາສອງມັດກັນຊະເນາະ. ເອີ ສອງມັດກັນຊະ.
ເອົາສາມມັດຫ້າ.
ອ່ະ ສາມ ສາມກັບສາມ. ບໍ່ໄດ້ນອນມາ 10 ວັນແລ້ວນະທຸກຄົນ ເຮົາກະມາຫາຊື້ບັກສົ້ມມາກິນຫັ້ນນະ ແບບຄັກໆ ກະນະ ກິນແບບໃຫ້ມັນສ່ວງນອນເລີຍ.
ຂ້ອຍນີ້ນອນຢູ່ແຕ່ຖືເຂົາຊັກມາ ຕາໂກນຂາ
ເອົາເງິນໃຫ້ລາວ ໄປ. ເງິນຍັງງົບບໍ່ຫຼາຍ ຍັງ 5000 ກີບ. ຫາຊື້ຫຍັງຕໍ່ວະບັດນີ້?
ຊື້ເອົາໄຟ ເອົາໄຟ
ຍ່າງກັບທາງເນາະ.
ນີ້
ຊື້ບັກໄຟແດ່ ໝາກໄຟ ກິນແລ້ວມັນຊິບໍ່ໄໝ້ປາກວະວະ ກິນແລ້ວມັນຊິບໍ່ໄໝ້ປາກວະວະ. ວ່າແນ່ວ່າບັກໄຟ. ຫວານ ຫວານ
ຫວານແຮງ.
ແຊບດີນະທຸກຄົນ ສຸດຍອດ. ບໍ່ມີສົ້ມນະ ຫວານເປັນຫວານ ບໍ່ມີສົ້ມນະ ຫວານເປັນຫວານ.
ກິນຈົນວ່າລືມຕາວ່າໄງ.
ไปย่างมาทุกคน
ไป
เมื่อได้แบบนี้เนาะในกองมาเดี๋ยวดิ อยู่เนี่ยแบบนี้ ผมอีดิมากันที่บ้านอยู่บ่
บาน
มาเบิ่งมา ไป หวานหวานนี่บ่ได้สมจักเดียวโคตรหวานเลย
บ้านจะเอิ้นมักยังนี่
บ้านก็เอิ้น ข้อไดโนเสาร์ข้อแรกข้อแรกข้อแรก
บ้านเขาเอิ้นข้อแขข้อแขข้อแขเลย
เนาะทุกคนนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะเขาก็ซื้อเมื่อนี่เอาละทุกคนตอนนี้อยากนอนแห้งกันเนาะเขากะสิเมื่อเนาะทุกคนพาไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะทุกคนเขากะสิมาเฮ็ดแจวยังอยู่เฮือนน่ะเด้อ ไปหากันจะไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะทุกคนเอาละทุกคน ตอนนี้เขากะมาฮอดเฮือนแล้วเนาะเขากะได้เฮ็ดแจวยังนี่ โอ้ยอยากนอนแห้งนะ
เมื่อตาเอาขึ้นค้างหนึ่งเลยดิ
เมื่อตาว่าขึ้นมาได้เหรอ เจษฎาดินเกมลาย
เอามันสายดิเกมมันก็ได้คุ้มตาเศร้า
นี่
มักยังนี่เขาเอิ้น มักก็เล่นเนาะโอ
เบอร์ของเขาแหละ
้
สมมติว่าแบบข้อจะได้กี่ข้อเขียน
ข้อแขข้อแข
ช่วงขึ้นบาทเดียว
ของคืนได้ของคืนได้ของคืนได้กินบาดนี้ แบบว่า มันปลุกขึ้นมากนะแบบจากเขาอีกรอดมันตื่นแบบตึ๊ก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 ขึ้นมา
แข็งว่ะแข็งว่ะ
นี่ยังแข็ง ข้อแข็งเลยแบบข้อมันบ่เตือนให้เก่าล่ะบ่เตือนให้เก่าล่ะ
บ่แต่ว่าประคอจะแข็ง
สดอ่อนเจียวน้ำที่แบบครับ
ว้า คักดีทุกคน ช่วงนอนคักๆมาเนี่ย เห็นบ่โฟกัสอยู่บ่ ตอนแรกก็ว่าสิไปถ่ายคลิปจีบผู้สาวอีกได้บ่เนี่ย โอ้ครับ ถามว่าทุกคนอยากให้เราเห็นคลิปยังก็คอมเมนต์มาได้เนาะ
นี่
เอาที่แนวที่มันเป็นไปได้แบบว่าที่เราเฮ็ดให้ได้นะแนวที่เราเฮ็ดให้บ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
มื้อแรก สิบอกเพิ่นไปจีบผู้สาวให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังก็ได้ ไปจีบผู้สาวให้เบิ่งได้บ่ได้
โอเคได้จัดไปแต่ว่าบ่ให้แต่งตัวคุ้มตาดำๆแบบนี้ได้ไป
เฮ้ย <laughs> เออบ่ได้เฮาสิไปจีบผู้สาวตอนแลงเนาะ
เฮาก็ ขอขอบใจทุกคนเนาะที่ติดตามเข้ามาตลอดตั้งแต่0คนพุ่นเฮาก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆที่ติดตามเข้ามาแล้วเนาะทุกคนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเฮาหน่อยเด้อ
ให้ฮอด 1,000 ซับไว้ๆเด้อ
ให้ฮอด 1,000หัวสิญากันเบ้าอยู่
เฮ้ยข่อยบอก FC ไว้เห็นติดตามไว้เด้อ
ให้ฮอด1,000คนแล้วทุกคนบ๊ายบายเอา
โอ้มันสมจะแสบดีเนาะ เพชรได้สมมาเฮ็ดให้แสบดี
เค็มเค็ม อู้สวงเลยถ้ามีจากนอดเนี่ย
ข้ออ่อนตัวต้องอิดไปข้อแข็งข้ออ่อนตัวต้องอิดไปข้อแข็ง
ตกลงคอแข็งหรือปลาดุกแข็ง
ข้อ กินแบบต้นแข็งกันเนาะ
ว้ายมาแล้วแหละ ป้าครับนี่อู้สวงนอนได้แล้วทุกคน
น้ำลายเฮ้ยน้ำลายเฮ้ย
เบิ่งเบิ่งสีสดแจ่วมึงเบิ่ง
บ่ได้ตำรวจไล่ตอน00โมงบ่ได้เนาะ
12 โมงหรอ
อืม
บ่ไหวแล้วทุกคน
อ๋อดึงบ่ลงมันแบบมันบางได้นะ
คลิปมื้อนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกคอยเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสิเว้าไปเลยบ่หยุดจักเทื่อเนาะบ๊ายบาย
สบายดี